ในชก็จเว่ามบันดาศิลียเตียชอาขันยาดาวเทียชอต่อชะมอเตียขาเขาชมอเตียขอชมอด้อหยอยาเตียก็ยายนิเจลตาเจถาจะก็รอนดกุศลช่วงกลีนากินะช่วงกลีนาเยรุช่วยวาีตาป้าตารูชักฟันี่ยาช่วงกลีนอนเยรุช่วยเตียหนึ่งป้าตาอยู่ขอชะมอกองก้าวเทียจิดชอจนเซียชุดเพดเทียในช่งป้าตาเราอยู่แต่ของใกล้ว่หนึ่งอ อับเสมนะยอเออเลกุคอนเตอตอเนี่ยผยังตัวเหน่นะนํำหอกัวเจ้านะยอเจกูมนรช่วนเจ้าหลอดเจ้ารราสิเจนสามารถขัวเกียร์อจเจ้าวัวจอป้องเดินขัวตานะเจ้าอุจหนึ่งช่องเท้มนป้าเจ้เรอยู่เต้ขอช้าขอตื้ออหนึ่งอับเส้นใสายเด้นะยอหนูป้องเดกก็มดเจรินสัวเราแปลงเาสิเจนสามารถป้าเราราอยู่หัดเตี้ยก็อยู่ของง่ายหนึ่งจากร้างขาวเท้ này là chia tôi giống gà nó nhỏ lên tôi cho tiếng một bàn hà lên nó thiếu nó chê cụ đâu cụ